ผมก็คิดว่าเป็นสิทธิ์ของทนายอนันตชัยนะครับถ้าเกิดท่านเห็นแล้วมันไม่ถูกไม่ควรท่านจะฟ้องก็ฟ้อง ผมก็ไม่รู้จะไปห้ามยังไงนะครับถ้าเกิดท่านจะฟ้องก็ฟ้องนะครับฟ้องในส่วนไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูกันนะครับว่าส่วนที่อาจารย์อนันตชัยเนี่ยไปฟ้องอาจารย์เบียร์เนี่ย ฟ้องในเรื่องของ ข้อเท็จจริงเรื่องใดนะครับพี่เดียอัยการไม่สั่งฟ้องบอสแซมกับบอสมินครับจริงเหรอ ถ้าไม่สั่งฟ้องบอสแซมกับบอสมินก็แปลว่าง่ายๆเลย พี่แซมกับน้องมินเนี่ยนะไม่อยู่ในส่วนของการบริหาร ดูแล้วเส้นทางการเงินที่ไปถึงอาจจะเป็นแค่พรีเซนเตอร์ นะ วันนี้ดูช่อง 5 อาจารย์เคลียร์หนี้แล้วนะ คือแก ขายของขนาดเนี้ย แกก็สามารถได้เคลียร์หนี้ได้แหละแต่คำถามคือการที่แกเป็นหนี้แล้วแกเคลียร์หนี้แกผิดตรงไหนอะบอกกูที400กับ500คน ช่วยกันแชร์ไลค์ช่วยกันเคาะหน้าจอช่วยบอกกูทีว่าคนที่เป็นหนี้แล้วเคลียร์หนี้ผิดตรงไหน แค่นี้แหละกูอยากรู้ นะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดกรรมใดใครก่อนะก็คงเป็นแบบนั้นแหละ นะกรรมใดใครก่อฉะนั้นคือผมจะบอกให้ว่าณวันนี้คนที่เป็นหนี้และเคลียร์หนี้ผมถามคำเดียวว่ามันผิดตรงไหนแค่นั้นแหละสคบถอนใบอนุญาตแบบ ตรงของดิไอคอนแล้วคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดมันมีมูลเกี่ยวกับการขายแบบผิดแบบมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะความเสียหายมันเยอะ ความเสียหายมันค่อนข้างเยอะนะ มันไม่ได้เสียหายแค่ 2-3 พันล้านมันเสียหายเป็นหมื่นล้านนะ แล้วมันไม่ได้เสียหายเฉพาะประเทศไทยมันมีการส่งไปขายต่างประเทศอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายนอกหน้าเขาเรียกนอกหน้าอาณาจักรอีกนะโอ้โหเรื่องใหญ่ เยอะครับนะ คนล้มละลายก็ไม่ผิด นะ พี่ใจมันนะพี่น้องแคบหมูนะตามเหตุตามปัจจัย นั่นแหละเป็นหนี้แล้วเคลียร์หนี้แล้วผิดยังไงก็จะปัญหาตรงนั้นแหละนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะยุอาจารย์เบียร์แล้ว อยากจะยุแล้วนะว่าอาจารย์ไม่ต้องบวชหรอก เพราะเวลาที่ผมฟังอาจารย์เบียร์ในการฟังหลักธรรมของอาจารย์ผมไม่ได้อยู่ที่ว่าอาจารย์จะใส่ชุดสีอะไร ถ้าอาจารย์ไปบวชเนี่ยผมอาจจะไม่ได้สอนอะไรไม่ได้ถ้าอาจารย์ไปบวชผมอาจจะไม่ได้คำสั่งสอนจากอาจารย์แบบนี้ตั้ง5 ปี สุดท้าย นะขายของซื้อที่ นะ ขายของซื้อที่ตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรม ใครใคร่ที่จะมาฟังใครใคร่ที่จะมาปฏิบัติก็ทำ ใครไม่ชอบก็บอกผ่านจบง่ายๆนะ อาจารย์เบียร์มีแต่คนอิจฉาว่าเป็นเรื่องปกติ นะลองอาจารย์เบียร์เป็นกูไม่มีใครมาอิจฉาหรอกเพราะมีคนติดตามนั่งฟังอยู่500กว่าคนแต่พออาจารย์ไลฟ์ทีคนติดตามทีเป็นหมื่น นะเป็นแค่ฆราวาส แหม มีหน้ามาทำกฐิน6 ล้านกว่าพระแท้ๆยังทำไม่ได้ถึง200,000เลย มันก็เป็นแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกโลกเราใบนี้ นะ พระสอนผิดตั้งเยอะแยะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางครั้งเราก็งงๆกับชีวิตนะ แต่เราก็ไม่เคยไปต่อว่าต่อขานอะไรหรอกพอสอนผิดหรือสอนถูกกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูฟังแล้วกูมีความสุขก็คือจบ จริงๆต่อให้เป็นพระสอนผมฟังผมมีความสุขก็จบ ไม่เคยไปนั่ง จดจ้อง เฮ้ย ท่านสอนผิดดีกว่าท่านสอนผิดดีกว่าท่านสอนไม่เคยมีไง เข้าใจป่ะ ผมไม่ได้ฟังอาจารย์เบียร์คนเดียวในการสอนธรรมนะมึงกูก็ฟังพระองค์อื่นรูปอื่นแล้วกูจะต้องไปรู้ไหมเนี่ยว่าแกสอนผิดหรือสอนถูกแต่กูฟังแล้วมันไม่มีส่วนไหนที่ทำให้ชีวิตกูมันดูแย่ไง กูฟังแล้วกูก็เบิกบานไงกูฟังแล้วกูก็มีความสุขกูผิดตรงไหนวะ กูเป็นฆราวาสที่ไม่ต้องรู้ภาษาบาลีก็ได้ไม่ใช่เหรอ ภาษาบาลีมันไม่ใช่สิ่งที่กูจะต้องเรียนรู้ไม่ใช่เหรอคนที่ต้องเรียนรู้ในการรู้ภาษาบาลีกับการครองศีล227ข้อคือพระสงฆ์ไม่ใช่เหรอ กูจะต้องไปรู้ทำไมอ่ะฉะนั้นกูก็ไม่ต้องเข้าใจหรอกว่าตกลงพระท่านสอนผิดหรือสอนถูกแต่กูฟังแล้วเออว่ะเออดีจังเลยอ่ะ เออยกตัวอย่างนู่นนี่นั่นก็แค่นั้นเอง ไม่ได้บอกว่ากูฟังแต่อาจารย์เบียร์คนเดียวนะ มึงลองเปิดดูตอนเช้าตี 4ก็มีแล้วอ่ะหลวงพ่อสิ้นคิดอ่ะท่านก็มีบรรดาพระออกมา พูดเรื่องธรรมะกูก็ฟังแต่ฟังโดยที่กูก็ไม่รู้นะว่าตกลงถูกหรือผิดแต่กูฟังแล้วกูสบายใจ เท่านั้นเองฉันคือคุณดูอะไรที่มันสบายใจก็จบไม่ใช่หรอ อะไรที่ไม่สบายใจก็ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปฟังแพรรี่พูดเต็มๆแล้วกูก็ชอบมากเรามีหูเป็นของตัวเอง หูเราเนี่ยไม่มีใครบังคับให้เราฟังนะเว้ยมึงอยากฟังใครมึงก็ฟังมึงไม่อยากฟังใครมึงก็ไม่ต้องฟังก็แค่นั้นจบ ไม่เห็นจะมีอะไรยากกับชีวิต สุดท้ายที่มาเรียกร้องกันด่าอาจารย์เบียร์กันด่าคนนั้นด่าคนนี้ต่างคนต่างไปด่ากันมาสุดท้ายนี่คืออะไร จะให้ศาสนาหรือธรรมะเดินต่อหรือจะให้หยุดอยู่กับที่แล้วถอยหลังบอกมากูจะได้รู้ กูจะได้เข้าใจในบริบทว่าจริงๆแล้วเนี่ยกูกำลังอยู่กับพระพุทธศาสนาที่เดินหน้าหรือถอยหลัง ไม่ชอบตรงนี้เปลี่ยนเปลี่ยน ตรงนี้ต้องปฏิบัติใหม่นะโอเค แต่มึงจะมาห้ามเขาพูดกูมึงไม่ได้นะเพราะว่าเป็นสไตล์ มันเป็นสไตล์ ผมถามว่าณวันนี้มันมีเด็กอยู่100 คนเนี่ย ผมถามเลยประกาศเสียงไมค์ตามสาย สำหรับนักศึกษาทุกท่าน พรุ่งนี้บ่าย 3 โมง นะเข้าห้องประชุมรับการเทศเทวนาจากจุดจุดจุดก็ว่าไป พี่คิดว่าเด็กแม่งจะมีคนโดดเรียนกี่คนวะ กูถามไม่ได้ประนอมมาดิครับ มันจะมีเด็กโดดเรียนกี่คนวะ ทั้งที่มันรู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมา ฟังพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้ากูเรียนอยู่นะกูเป็นคนแรกเลยที่กูกระโดดกำแพงแน่นอน ไม่ใช่พระกระโดดกำแพงนะเดียกระโดดกำแพงกูไปแล้ว รอต้อนรับเด็กม.2 ม.3 หยิบไมค์มาถาม ความกล้าในการถามทำ คุณคิดดูดิ ส่งเสริมนี่ ทำไมไม่ส่งเสริมอ่ะ ใครก็ได้ออกมาสวัสดียามบ่ายพี่ Lady I am ใครก็ได้ออกมาช่วยกันส่งเสริมช่วยกันทำคนนี้ทำได้คนนั้นทำได้คนนี้ทำได้คนนั้นทำได้ทำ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 โดยที่เราต้องมีจิตที่จะไม่ไปรู้สึกถึงการเปรียบเทียบ ใครสอนดีอ้าวดีส่งเสริม ใครบอกกล่าวใครส่งเสริมนู่นนั่นใครไม่เป็นเป็นผู้ฟังให้ดีเป็นผู้ฟังไม่ดีไม่ได้ก็เป็นผู้ที่ให้กำลังใจที่ดี เข้าใจป่ะ นี่มันกำลังมาสู่ยุคที่มันกำลังจะโอเคหรือเปล่า อาจารย์เบียร์อาจจะสอนผิด แต่คำถามคือ ในบริบทของการสอนผิดเราก็ไม่ได้เข้าใจบริบทของพระไตรปิฎกทั้งหมด การยกตัวอย่างในปัจจุบันเพื่อให้มันทันสมัยกับการเข้าใจธรรมะมันผิดตรงไหนอันนี้คือสิ่งที่กูยังแคลงใจอยู่เลยนะ อันนี้คือสิ่งที่แคลงใจมาก ไม่เข้าใจ เวลาจะยกตัวอย่างอะไรทีเนี่ย ถ้ามันยกกับ ยุคสมัยที่มันกำลังเป็นเทคโนโลยีอย่างเนี้ย มันผิดตรงไหนวะ อันนี้มันคือ เหตุและผลที่ผมกำลังเข้าใจอยู่เหมือนกันว่าทำไม การที่จะยกตัวอย่างมันมองเป็นเรื่องแรงเป็นเรื่องนั่นเรื่องนี้ แล้วเนี้ยดูดิ มานั่งบอก การถือกระโถนแบบเนี้ย มันเหมือนการสร้างความรุนแรงไอ้เชี่ยรุนแรงตรงไหนเนี่ยกูยังงงๆอยู่เลยเนี่ยมันรุนแรงตรงไหนเนี่ย เนี่ยรุนแรงเหรอเนี่ยนี่คือรุนแรงกันใช่ไหมเนี่ย ถือกระโถนทำมืออย่างเงี้ยรุนแรง เฮ้อ ไม่ต้องเรียนทำกันแล้วมั้ง ไปหาเหล้าแดกกันตกเย็นหาเหล้าแดกกัน นะไปมั่วสูบยากัน เหรอ เห็นแล้วมันก็ งงกับชีวิตนะ คืออยู่ในบริบทของสังคมแบบเนี้ยมันจะมีความสามัคคีกันนะมึง มันมีคำคำหนึ่งนะผมจะบอกให้นะ เป็นคำที่ดีมากแต่พี่เชื่อไหม พี่ฟังเดียตอนนี้แล้วพี่ลองคิดดูดีๆนะว่าพี่เคยใช้คำนี้กับคนเนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คำนี้มีคำว่าพิจารณา พี่เคยคุยกับใคร และพูดคำว่าพิจารณาเนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พี่บอกผมมาเลย ซึ่งเป็นคำที่ดีมากนะมันเป็นคำที่สามารถที่จะบอกกับตัวเองให้หยุด ฉุดคิด พิจารณาในตัวเขา พิจารณาในสิ่งที่เขาพูดพิจารณาในสิ่งที่เขากำลังอธิบาย แต่ตอนนี้ไม่มีไง ตอนนี้มีแต่อารมณ์ที่มันอยู่เหนือปัญญาศาสตร์เข้าหากัน ถึงขนาด นะไปอ้างชื่อทนายเพื่อจะไปคัดลอกคดีความ ถามจริงๆ อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาไปฆ่าพ่อใครเหรอวะกูอยากจะรู้เนี่ยกูอยากรู้ตรงเนี้ย มึงช่วยไปดูคดีให้กูหน่อยว่าอาจารย์เบียร์เคยทำคดีที่มันเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรอาชญากรรมหรือเปล่าวะ มันจะต้องขนาดนี้เลยเหรอ งง แค่คนคนหนึ่งออกมาพูดเรื่องธรรมะ แต่ทำแบบนี้ดีนะ คนจะได้รู้จักอาจารย์เยอะขึ้น นะ จริงๆคนมันจะรู้จักอาจารย์เยอะขึ้น พี่เดียพูดได้สะใจมาก พลังที่ใช้ได้เพราะว่ากูดื่มน้ำที่ประทาน น้ำที่ประทานให้กูแม่งมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่ใช่หรอก มันพูดจากหัวใจไง มันพูดจากความรู้สึกเว้ย ผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะเว้ยที่ นับถือศาสนาพุทธนะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่กล้าพูดกับตัวเองว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ปกป้องศาสนาพุทธนะ เข้าใจป่ะ ผมก็คิดเองเออเองอเองได้หมดแหละถ้าเกิดผมไม่ไปฟังคนอื่น แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ผมไม่ได้ไปฟังคนอื่นผมมองจากตาตัวเอง ใช้สมองคำนวณว่าจริงๆแล้วมัน ไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะขนาดนั้น มันมี พูดตรงนั้นมันมี คนอื่นที่ทำแย่ ผิดต่อบริบทของพระพุทธศาสนาเยอะมากผมเนื้อบอกให้ เข้าใจป่ะ เรื่องบางเรื่องขอบคุณมากที่พิการเวลาค่ะเรื่องบางเรื่องอ่ะ มันคุยกันมันปามกันได้เว้ย มันไม่ต้องถึงขนาดต้องโอ้โหฟ้องร้องกันอะไรกันกูว่ามันก็เยอะไปอ่ะ